สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในช่อง M and N Review นะคะ อยู่ในช่วง UnBox เสียทรัพย์เหมือนเดิม แต่เราจะไม่ได้มา UnBox นิยายเราจะมา UnBox อะไรกันคะดูเสื้อค่ะนี่ใคร เสื้อใครคะ เราจะมา UnBox นี่ ทฤษฎีจีบเธอจ้า เราไปดูวิธีสั่งกันก่อนนะ อันนี้สั่งมาตึ้งไป วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เราสั่งไป วันที่เท่าไหร่ เออ นั่นแหละจำไม่ได้ แต่ว่าก็นานอยู่ อันนี้เราพีไม่ทัน เราก็เลยต้องแบบมาสั่งตอนเขาอันนี้แล้ว มันก็เลยอ่า อ่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ห่อบางมากจ้า ห่อชั้นเดียวเอง ห่อบางกว่านิยายฉันอีก เราจะมา เราจะมา UnBox ทฤษฎีจีบเธอ ดี วี ดี หนักมากจ้ะ น่ารักกล่องน่ารักอ่ะ อันนี้นะคะซื้อมา ซื้อมาราคาขายอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาท ตอนนี้ก็ยังไปหาซื้อได้นะคะ ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม ตึกแกรมมี่ชั้น สามสิบ ไปหาซื้อได้จ้า ถ้าใครอยากได้ จนกว่าของจะหมดนะ ล่าสุดก็คือ ดี วี ดี งานมีตออก ยังไม่ได้พีเลยจ้า เรา ไม่มีตังค์จ้า อ่ะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดจ้า ชรี น่ารัก แล้วก็ มี นี่ กล่องน่ารักมากค่ะตัวนี้ สเลด อันแรกนะคะ แกะยากมากจ้า อันแรกนะ นี่ ทิ้ง อันแรกก็คือคือแผ่นหนึ่งสอง อันที่สอง ข้างหลังเหมือนกันนะ อันนี้ก็สามสี่ นี่ แล้วก็ห้าหก มีหกแผ่น กับ photobook photobook หนึ่งเล่มหนาๆไปเลยจ้าเอ้ยเธอ น่ารัก เดี๋ยวจะ ตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ตัวอย่าง ตัวอย่าง ตัวอย่างเอ้ยจะเจอพี่กาย อ่า photobook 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 โอ้ยพี่บอล พี่บอล อ่าอ่าสรุปนะคะ DVD Box Set อันนี้นะ ก็คือเป็นเนื้อเรื่องของทฤษฎีจีบเธอนะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ก็บ๊ายบาย